เป็นยังไงฮะโอ้โหดู map เย็นหล่อ เย็น map โคตรตึงคนดูดูโอ้โห clean clean ครับต้องบอกเป็นการนับเวลาถอยหลังครับ3นาทีครับใครที่ข้ามหมดก่อน15คนนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะในฝ่ายแรกหรือว่าเป็นทีมที่ชนะไปผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเสียเวลาน่าจะใกล้เริ่มแล้วคุณผู้ชม ยังไงฮะสีน้ำเงินวินเอ็กเลดี้ครับขอพูดอีกครั้งนะครับสีแดงนะครับเป็นโลเปสเกิร์ลครับ บอกเลยนะครับเป็นการแข่งขันแบบ best of five นะผู้ชมหรือใครชนะ3แต้มก่อน3รอบก็เข้าสู่ต่อไปนะภาพตัดไปที่อาหมวยครับโลเปสเกิร์ลครับยังไงครับสาวสวยคนนี้ปักฉลามมีดปืนมีหนึ่งเดียวนั้นบอกแล้วปืนสำคัญจะจัดตรงนี้ยังไงโลเปสเกิร์ล2นาที40วินับถอยหลังแล้วไหลซ้ายมามีทางหน้าไล่ดันอยู่ยังไงครับ เหมือนฝั่งนี้เป็นตัดมาที่ใครเกียวซ่าครับโอ้โหบอกทีมงานรู้ใจครับอ่านตัดมาคนอ่านชื่อง่ายและเกียวซ่าก็ยังทรงๆดึงเวลารอกันอยู่อ้าวยังไง ยังไม่อ่านแล้วปืนยิงเปิดแล้วโลเปสเกิร์ลเหมือนจะเปิดได้ก่อนหรือเปล่ายังไงครับยังมีการเข้าไม่พีพามครับต้องบอกเลยว่า set position กันมี map ให้แอบมีที่ให้เล่นครับผม สำหรับ station A หรือว่า station นี้ station 1ครับต้องบอกเรามีหลาย map ครับแต่ไม่แน่ใจว่ามาใช้แข่งกี่ map บ้างครับไงก็ต้องรอติดตามนะครับคุณผู้ชมเนาะนี่เป็นการเพียงการโชว์ map เท่านั้นครับไม่มีการแพ้ต้องบอกไม่มีการตกรอบอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ครับฟ้าครับผม มาฟ้ารักใครครับวันนี้ แหม แล้วมาแล้วเหมือนไฟจะเริ่มเปิดแล้วเปิดเข้าไปก่อนแล้วโลเปสเกอร์ครับตอนนี้ขีดแรกมีใครขึ้นปืนยิงตัดได้ฟ้ารักล้มอยู่อย่างนี้แล้วมือปืนน้องเลมอนแล้วฟีดแรกเป็นของวินเอ็กครับตอนมีเกียวซ่านิโมเมชั่นไปทางโลเปสเกอร์ไปแล้ววินเอ็กยังไงแล้วเลมอนน้องเลมอนตรงนี้ยิงเปิดไปยังไม่ล้มบอกเลยปืนไม่ล้มอย่างนี้โอ้โหแล้วไหลสกอร์ฟีดไหลยาว kill ไปคนละ2แล้วปืนล้มแล้วครับตรงนี้ฮะแล้วไปขึ้นนำแล้ววีเอ็กไปที่3 kill แล้วครับที่น้องจริงน้องถิงถิงหรือจริงๆขออภัยอ่านชื่อไม่ทันจริงครับแล้วเกี่ยวต่อมาเกียวซ่าโอ้โหไหลนัวๆครับตรงนี้แล้วไงโซเฟีย อยู่กลาง fight reset เพื่อนเดี๋ยวบัตรระบูทมาตรงนี้จะได้เมใครไหมตอนนี้ขึ้นนำแล้ววีเอ็กดี้5-3 แต้มแล้ว 15-15 ตรงนี้ trade กลับมาได้จากทางโลเปสเกิล5-5โอ้ยบอกงี้เดือดจัดยังไงฮะวีเอ็กเลดี้6แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล cancel cancel
ยังไงต่อ6 kill 7 kill แล้วโลเปสขึ้นนำอีกครั้งครับผมยังไงโซเฟีย boost ซ้าย boost ขวามายัดกับเพื่อนพี่ยัดกับหนูหน่อยยัดหน่อยตรงนี้ยัดซ้ายยัดขวามากัดกัดครับหรือว่าน้องกัดตรงนี้ฮะไล่ตีอยู่กลางไฟไม้ของทางวินเอ็กเลดี้แล้วตีตายไหมยังไม่ตายครับโอ้โหแล้วกัดเหมือนต้อง reset เพื่อนมาก่อนครับตรงนี้มาโลเปสเกิลขึ้นนำไปก่อน10แล้วอีก5 kill เท่านั้นใครถึง5ก่อนจะได้ชัยชนะแรกไปก่อนแต่ยังไงครับจริงๆตรงนี้มือไม้ของทางโลเปสเกิลต้องการอีก3 kill เท่านั้นวินเอ็ก reset ไม่ขึ้นแล้ว reset ไม่ได้แล้วยังไงต่อวินเอ็ก15 kill และเรียบร้อยอ๋อยังไม่เรียบร้อยเขาต้องฆ่าจนหมดก่อนเนาะลืมไปใครได้แต้มมากกว่าก็ชนะไปขออภัยคุณผู้ชมครับผมจำผิด ขออภัยครับ ต้องปิดจนหมดเท่านั้น แต่พอหมดปุ๊บแล้วมานับสกอร์กันว่าสกอร์ใครมากกว่ากันนะผู้ชมครับขออภัยครับคุณทุกคนดูผมก็ลืมไปแม่วันนั้นดูไปแล้วรอบนึงก็ลืมครับแหมนักพากย์ก็มีมึนๆกันบ้างต้องบอกเป็นคู่แรกก็ต้องขออภัยนะที่นี้ครับและยืนมาลายบูทโค้งๆอย่างนี้มีการเข้ามาแล้ว trade กันได้ไหมต้องบอกวินเอ็กแม่งเหลือน้อยเหลือเกินคุณผู้ชมเอ้ยแล้วบูทใส่ไม้เหี่ยวแล้วกลายเป็น9-19โอ้โหต้องปิดกันให้ได้ตัวชุบครับนานเหมือนกันฮะตรงนี้เวลาจะหมดแล้ว7อ้าว6 5 4 3 2 1และเรียบร้อยครับผมโอ้โหดู UI หน้าสกอร์ครับเปิดมาครับ MVP King of Kill ครับเป็นน้องกิมครับผมโลเปสเกิร์ลครับ5 kill 0 death 0 revive ครับหูต้องบอกว่าสายแบกแล้วมาดูครับ Angel of Revive หรือว่านักชุบในตำนานน้องอมวยครับ kill 0ตาย0ชุบ5 oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับสวัสดีคนดู920คนอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะเราอยู่กับรายการดีๆอย่าง All Star Tournament 15 15 ไม่ว่าจะเป็น lady หรือชายหญิงชายได้หมดครับผมไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้บอกเลยว่าโลเปสขึ้นนำอยู่1แต้มครับโบไฟหรือว่าใครได้3แต้มก่อนชนะไปเลยครับผู้ชมและเข้าไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับหรือว่าเสียเวลาแมตช์2ต่อเนื่องเลยครับมาฮะ โอ้โห ดูสปอร์ตมากไปหน่อยโอ้โหได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัดเลยตรงนี้ฮะแม่ต้องบอกว่าให้คนเดียวก็ใช้ได้เลยครับผู้ชมฮะ ใช้ได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่ว่าจะอัปเกรด skill ครับตอนนี้ว่าจะหายใจทางเหงือกแล้วคุณผู้ชมฮะหายใจเกือบไม่ทันเมื่อกี้แต่ทันอยู่มา reset skill reset kill กันมาครับศูนย์แล้วครับผมทำดีจัดแอดมินเนาะจริงคนดูอยู่ระบบ UI หรือระบบนี่คือผมถือว่าดีมากๆเลยนะจริงๆนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า bug แทบจะไม่มีนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าแทบจะเป็นศูนย์นี่หว่าครับมาครับสำหรับรายการดีอย่าง All Star Tournament นะครับผม 15 15 ครับชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาทครับโอ้โห บ้าไปแล้ว มาฮะแหมโฟจะจัดนับไปหลัง2นาทีขึ้นอย่างนี้ก็รันกันต่อยาวๆครับผู้ชมมาฮะตรงนี้ยังไงครับอยู่ที่น้องเอมมี่ครับโอ้โห แม่ต้องบอกว่า ทัวร์ lady ก็ดีครับแต่อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับต้องบอกว่าเสียอย่างเดียวนี้ไม่ได้ยินเสียงสาวๆคุณผู้ชมเนาะ ต้องบอกว่ารายการนี้สาวๆนี่สามารถคุยสื่อสารกันข้างนอกสามารถคุยได้ใช้ระบบสามารถใช้ DTS หรือ Discord คุยกันได้หมดนะคุณผู้ชมครับเขาไม่ได้เป็น story นะเป็นการแข่ง 15 15คุณผู้ชมครับแล้วเปิดไฟแล้วแล้วใครเปิดไฟได้โลเปสเกิร์เปิดได้ดีกว่าอีกแล้วแล้ววินเอ็ก trade มาอย่างไวครับโอ้โหแล้ว trade kill feed มารัวครับ2 3 3 2อ่าน feed ไม่ทันน้องเลมอนครับตรงนี้สุดสวยของเราครับหัวสีชมพู drift มาตรงนี้แล้วยิงเปิดให้เพื่อนยังไงมาดูไฟกลางบ้างครับฟ้ารักครับตรงนี้ฮะฟ้ารักบูตตามเพื่อนมาเรียบร้อยโอ้โหตรงนี้ยิงล้มมาต้องมานั่งซ้ำแล้วฟ้ารักครับโลเปสเกิลขึ้นนำอีกครั้งแล้ว6-3แล้วบอกเลยว่าโลเปสเกิลแข็งจัดๆตรงนี้ครับวินเอ็กเลดี้จะแก้เกมยังไงต้องบอกว่าถ้าชนะแมตช์นี้อีกเขาจะขึ้น match point แล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหต้องบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านและ7-4แล้วนะเวลาหลัง1นาทีครึ่งหายกันอย่างต่อเนื่องมาฮะโอ้โหแล้ว boost ขึ้นมาเมื่อกี้กดสูตรไหลๆง้างขึ้นมาดิโมเมชั่นไประยะ 1-2 นี้บอกเลยว่าล่วงหล่นตามกาลเวลาครับตอนนี้ชุบกันเยอะมากสำหรับทาง ขอสำหรับทางวินเอครับชุบกันเยอะจะจัดครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าทางโลเปสเกิร์ต้องรีบปิดตัวชุบแล้วต่อให้ สกอร์มากกว่าแต่ถ้าเขาเหลือเยอะกว่าก็ต้องรอดูครับยังไงครับเวลาภายหลังเหลืออีก1นาที11วินาทีครับตรงนี้วินเอ็กก็พยายาม trade score คืนมาแล้วตอนนี้ kill ของทางโลเปสขึ้นไป11แล้วยังไม่พอ12โลเปสเกิร์ล kill อีกครับเป็นน้องไม้ต้องบอกว่าใน fight นะครับประกอบไปด้วยมาเชเต้ครับหรือมาเชเต้ครับสนับครับผมปืน1ครับแล้วก็ไม้ครับแล้วปากฉลามครับบอกเลยว่า pattern คล้ายกับการแข่งขันอีสปอร์ตทั่วไปครับแต่บอกเลยว่าความใส่ไหลมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับอุ้ยตีสวนมาแล้วไงครับตรงนี้4-18โอ้โหโลเปสค่าเยอะมากครับ เฮ้ยต้องบอกว่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่นี่จะตามกลับมาได้ไหมครับเหมือนพยายาม reset กันอย่างเดียวครับ ทางฝั่งวินเอ็กครับผม500,000ครับเงินรางวัลรวมครับจะไปถึงว่าที่1ครับก็ต้องประมาณ100,000แล้วคุณผู้ชมครับเยอะอยู่นะ เงินรางวัลรวม500,000ของน้องโอริโอครับไม่ได้ปิดอะไรครับผม มาครับแล้วโหเราปิด kill กันแบบรัวๆครับตอนนี้21 kill เข้าไปแล้วโอ้โหถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด fight ที่2หรือว่าเกมที่2จะตกเป็นของทางโลเปสเกอร์โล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  โอ้โห โคตรเดือด เดือดจัดเลยว่ะคนดูเนาะ ตรงนี้ โอ้โหฉุบฉับฉุบฉับเล่นกันนัวจัดๆครับตรงนี้โอ้โหแล้วเกียวซ่ามาอย่างนี้ MJ ครับน้อง MJ ยังไงครับตรงนี้เหมือนแล้วเพื่อนถีบมาให้โดนยัดกันไปแล้วเรียบร้อยหมดเวลาการแข่งขันครับผมเกมที่2ตกเป็นของโลเปสเกิร์ลครับผมแล้วมาดู King of Kill ครับหรือว่า MVP ในการ kill ครับมาดูนะครับโอ้โหเปิดมาแล้วดูครับคนดูสังเกตนะมีรูปตามีรูปดาวเห็นไหมดาวบ่งบอกว่าชนะไปแล้ว2 win ครับโลเปสเกิร์ลต้องการอีก win หนึ่งเท่านั้นเพื่อชนะในเกมนี้ครับมาดูหูน้องอาหมวยครับเหมือนจะเป็นคนเซตเลยครับจัดมาพี่ใครตายบอกหนูหนูชุบให้0 kill 0 death 8 Angel หรือว่า8ชุบครับผม Angel of Revive ครับสุดสวยคนนี้โอ้โห ต้องบอกว่า รักชีวิตตัวเองมากๆไม่ตายเลยครับผู้ชมฮะต้องบอกว่าโหดจัดๆพี่โกดีเลยขออภัยครับผู้ชมครับขออภัยขออภัยขออภัยครับมาเดี๋ยวกลับมาดูกันปกติแล้วเดี๋ยวกอแป๊บนึงครับมาฮะน่าจะไม่ดีเลยแล้วเมื่อกี้ดูผิดจอครับขออภัยดูเพลินไปหน่อยครับคู่นี้มีคนไหนรู้มือร้อยไหมครับพี่ชายรู้มือร้อยมัน หมายถึงอะไรครับเนี่ยรู้มือร้อยอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคุยสื่อสารได้นะมันที่ Discord นะตรงนี้ครับมันคุยได้ปกตินะคุณผู้ชม เอเนจีล้นมากครับพี่โกก็ต้องเก็บแรงครับเดี๋ยวอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปลั่นในเมืองต่อนะครับสำหรับใครที่อันนี้นะ STAR TOWN ดาวทาวก็ยินดีต้อนรับนะครับผมใครอยากจะเจอกับไลท์ลักหรืออยากมาเจอกับใครนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ ขายตัวเองด้วยแล้วกันไหนๆก็มีให้ขายเยอะแล้วแล้วใครติดตามนะครับผมอย่าลืมนะมี skin ดีๆอย่างโอนี้นะครับอัปเดตใหม่นะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่า skin โอนี้ก็เดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชม สวยมากๆครับแล้วเปิด fight มาแล้วโหโลเปสขึ้นนำอีกแล้วเอ้ยอย่างนี้ยังไงครับมันจะง่ายไปหรือเปล่าคุณผู้ชมอย่างนี้โลเปสแล้วมีคนปืนมาเหมือนทางวินเอ็กซ์ที่จะมาแก้แผนแล้วมาป่วนปืนแล้วครับแล้ว fight กลางโอ้โหมันโหดเหลือเกินครับ5 kill ไปแล้วครับก็บอกโลเปสเกิร์ trade อย่างต่อเนื่องครับโอ้โห มาฮะอย่างต่อเนื่องแล้วยังไงครับซากิโอ้เรียบร้อยครับน้องการ์ดครับโอ้โหไม่รอดครับซากิ reset ตัวตีอย่างนี้ก็เรียบร้อยหวานเจี๊ยบโมจินเยลครับเราเมาอีกแล้ววินเอ็กอยู่ใน trade อยู่ใน phase ของการ reset อีกแล้วครับโอ้ reset เข้าไปครับตรงนี้ฮะเวลายังไม่จบเพิ่งนับศพทหารนะขึ้นนำมา10-3แล้วขุนนำอย่างรัวรัวนำแบบนี้บอกเลยว่านำห่างไม่ได้ห่างธรรมดาโคตรห่างเลยครับตรงนี้ครับ11-3ครับมาอย่างต่อเนื่องฟ้ารักครับมาไล่ตีทางเมอร์ลินเมอร์ลินก็ต้องชุบอย่างต่อเนื่องนะโลเปสเกิลต้องมาปิดตัวชุบบ้างแล้วบอกเลยว่าทางพีเอ็กชุบเยอะมากครับแล้วไงฮะจริงๆแล้วป่าน้องกิมครับน้องกิม boost หลังแล้วเซอย่างนี้โมเมชั่นนะตามสูตรโอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยลครับตรงนี้ฮะน้องกิมโลเปสเกิลครับ boost หน่วง boost ช้ามาตรงนี้มาเตะตรงเตะศพแล้วลุกขึ้นมาอย่างนี้อย่างไม่เมครับถีบไปถีบมาไม้กลางไฟของทางบินเอ็กต้องฉายแสงหรือต้องออกมาไหนแล้วขู่แล้วตีเตะเมอีกหนึ่งฮะจากทางโลเปสเกิดแล้วนับเวลาหลัง1 นาทีครึ่งเอ้ยบอกเลยว่าลั่นจัดจัด โอ้โห ใช่ครับโอ้โหนี่หมายถึงว่า กูนะครับนักพากย์นะครับโอ้โหลั่นจัดเลยครับ3 fight ติดโอ้โหตอนนี้หายใจทางตาตุ่มแล้วคุณผู้ชมฮะน้องกัสครับมาฮะต่อเนื่องครับผมลุกขึ้นมาโดนถีบและโดนสวนไปหูกัสบอกต้องเอา kill คืนให้เพื่อนนะครับ4 kill แล้วจากกัสครับตรงนี้ฮะต้องบอกแบกกลางไฟอย่างนี้แบกคนเดียวไม่ไหวฉันคงจะเลินจะตาย น้องกัสบอกแบกคนเดียวไม่ไหวจริงนะซินดี้ครับสาวน้อยขาวจั๊วขาวสวยมวยเอ็กตรงนี้ครับยังไงมีมือปืนอยู่ตรงนี้ครับต้องมาไล่มือปืนอย่างต่อเนื่องซินดี้อย่างนี้ยังไงโอ้ยยังไล่อยู่แล้วบูทชิงไปชิงมาตรงนี้ครับเซขึ้นมาบอกเลยป๊อปปิดตัวชุบมันเยอะแล้วเกินแล้วคิวมันขึ้นนำ26 kill อย่างนี้มันเยอะไปไหมฮะ โอ้โหถ้าไม่ผิดพลาดบอกเลยครับ best of five คุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นครับว่าถ้า ตอนนี้ทางโลเปสเกิร์ลนำอยู่2เกมถ้าโลเปสได้อีกเกมหนึ่งถ้าเป็นการแข่งขันจริงก็คือจะเข้าสู่รอบต่อไปแต่นี้เป็นแค่การโชว์แมตช์นะผู้ชมครับให้ได้ดูสาวๆในมุมสาวว่าสาวก็เล่นได้ผู้ชายก็เล่นดีครับบอกเลยว่ามีทั้งชายทั้งหญิงครับคุณผู้ชมเนาะบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆครับสำหรับทางรายการดีอย่าง All Star Tournament 15-15 ครับโอ้โหหรือใครที่จะฝึกซ้อมนะครับก็เข้าไปฝึกซ้อมกันได้ใน Star Community ครับ 15-15 นะไม่ว่าจะเป็น fight ตรงหรือ map แบบนี้ก็มีให้ฝึกซ้อมหมดและเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโลเปเกิลครับขึ้นนำ3แต้มหรือนำห่าง3-0ชัยชนะไปได้ในเกมนี้ครับน้องกิม 11-0 ฮะ 11-0 Holy fucking god King of Kill ครับและเป็นน้องอมวยครับหูรอบนี้มา1 kill 0 death 8 Angel หรือว่า8การชุบครับโอ้โห โหดจัดโลเปสเกิล เล่นแบบนี้ไม่ต่างกับผู้ชายคุณผู้ชมครับบอกเลยครับว่าคู่แรกว่าเดือดแล้วคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าคู่ต่อไปเดือดกว่านี้ครับระหว่างเป็นสำหรับชายล้วนครับผมเนาะ